สวัสดีค่ะ FC ยายตุ้มทุกท่านนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC เป็ดน้อยคำหล้าเพชรลำเพลินเนาะค่ะเนาะ วันนี้ 6 สิงหา 2566 มาเจอกันอีกนะคะ ที่จริงก็อยากมาเจอ FC ทุกๆวันตอนเย็นนะคะ เมื่อวานก็ว่าจะขึ้นคลิป จะทำคลิป แต่ก็คิดว่า FC ทุกๆท่านก็คงจะดูไลฟ์สด ดูช่องต่างๆของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ พอเมื่อวานเป็นกลุ่มปิด แสดง EP 2 ในฤดูกาลที่ 3 ของหมอลำเพชรลำเพลิน ยายตุ้มก็เลยว่า โอ๊ย บ่ขึ้นดอก เพราะว่าถ้าขึ้นก็เดี๋ยว FC ก็คงไม่ได้เข้ามาชม <laughs> คงไม่ได้มาดูคลิปของยายตุ้มเนาะ เมื่อวานก็ผ่านพ้นไปด้วยดี EP ที่ 2 ของน้องคำหล้า เพชรลำเพลิน หรือเป็ดน้อยกาบกาบนะคะ เป็นจังใดพี่น้อง เฮาเบิ่งใน EP 2 แล้ว โชว์ตัวครั้งที่ 2 ของน้องเป็ดน้อยคำหล้าลำละคร หรือคำหล้าเพชรลำเพลินเนาะ ยายตุ้มก็ได้ดูเหมือนกันค่ะ ดูกลุ่มปิด ดูจนจบจนเต้ยลานะคะ แล้วก็ติชมเข้าไปในกลุ่มปิดแล้วนะคะ อันติเพิ่นอย่างหนึ่ง <laughs> เพิ่นสิเข้ากลุ่มปิดแล้วเพิ่นบ่บอก <laughs> หาหมอลำบ่เจอค่ะพี่น้อง กว่าจะหาเจอเนาะ หลายๆคนก็คือสิคือกันกับความรู้สึกของยายตุ้มเนาะ ดูอยู่ดีๆเนาะ กำลังเพลินๆ แวบหายไป เอ้า สงสัยไลฟ์เพิ่นมีปัญหาบ่ ไฟเพิ่นตก ไฟเพิ่นดับอีกบ่ ก็ปิดไปเลยนะคะ เพิ่นบ่ได้บอกว่า ถึงช่วงนั้นช่วงนี้เข้ากลุ่มปิดนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็รู้อยู่เนาะว่าเป็นทีมใหม่ เป็นทีมไลฟ์ใหม่เนาะ ที่มาถ่ายทำ มาถ่ายไลฟ์สดเมื่อคืน แต่ก็น่าจะได้คุยกันไหม หรือไม่ได้คุยกันเนาะ ก่อนที่จะขึ้นไลฟ์ว่าถึงช่วงไหนที่จะปิดเข้ากลุ่มปิด ก็น่าจะได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าว่าต้องแจ้ง FC แจ้งอะไรด้วยนะ อะไรแบบนี้นะ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านจะยุ่งไม่ได้คุยกันเนาะ เพิ่นอยากปิดก็ปิดเลย เข้ากลุ่มปิดเลยนะ ก็เลยแบบน็อกๆนิดนึง ก็ตามหาหมอลำ หลายๆ คนก็รู้สึกจะแบบอันนี้อยู่ในเรื่องนี้เนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เราก็ติชมเข้าไปในช่องที่เราดูแล้วในกลุ่มปิด คราวหน้าเพิ่นก็จะได้พัฒนาเนาะ ไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าให้เพิ่นรู้ว่าอันตัวนี้ก็คือแบบมันเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นก็มาครั้งแรกเนาะ ทีมไลฟ์เมื่อคืน อันเดิมก็จะเป็นอินดี้สมาย เพิ่นก็ติดธุระ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เราไม่ได้ว่าเพิ่น แต่พูดถึงว่าเราติงเข้าไปเนาะ เพิ่นก็คือสิบ่เว้าหยังดอกเนาะ <laughs> เราอยากให้มันดีนะคะ เราไม่ได้พูดให้มันเสียหายเนาะ เราพูดในสิ่งที่เราอยากเห็นวงเพชรลำเพลินพัฒนาเนาะ นะคะ วันนี้ก็ขึ้นหัวข้อว่า เป็นไดน้อพี่น้อง EP 2 ของคำหล้า เพชรลำเพลินเนาะ ดีขึ้นเนาะ ในความคิดเห็นของยายตุ้ม น้องทำได้ดีขึ้น พัฒนาขึ้น แต่ถึงว่าดีที่สุดไหม ยังค่ะ ยังเนาะ น้องต้องพัฒนาไปอีกเยอะ เสียงน้องก็ยังไม่เต็ม เหมือนปอดมันไม่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยายตุ้มชอบก็คือการแต่งกายเอกลักษณ์ของน้อง แล้วก็เพลงที่น้องเอามาร้องเนาะ เป็นเพลงประจำถิ่นของน้อง ก็เพราะในแบบฉบับของน้องนะคะ น้องก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปค่ะ ให้โอกาสน้องคำหล้าเนาะ พี่น้อง บ่มีไผเก่งมาแต่เกิดนะคะ หลายๆ วงก็ที่เขาเอามาปั้นน้องๆ หลายๆ คนก็บางทีก็ร้องไหลลำไหลเหมือนกัน แต่ร้องไปฝึกไปก็ร้องดีนะคะ ก็ร้องเป็นลำเป็นเก่ง ก็ได้มาลัยล้นคอเป็นล้านเป็นแสนเนาะพี่น้อง คำหล้าลำละครก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ นะคะ เมื่อคืนนี้ก็น้องร้องสามเพลงเนาะ ก็ดีขึ้น EP ต่อๆ ไปก็ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ ยายตุ้มก็หวังอย่างนั้นนะคะ ให้โอกาสทุกคนค่ะ เนาะ คำหล้าก็มีความน่ารักในตัวของน้องเนาะ แต่ถ้าน้องได้ออกกำลังกายเนาะ ยายตุ้มคิดว่าน้องได้ออกกำลังกาย น้องจะดีขึ้น ปอดน้องจะแข็งแรง ปอดจะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วน้องจะแข็งแรงกว่านี้เนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพชรลำเพลินเพิ่นฝึกได้ ครูมีหลายคน แม่ดอน อาจารย์โซ แม่พรนะคะ แม่ปวง เพิ่นประสบการณ์หลายค่ะ เพิ่นจะดูแล้วแหละว่าเพิ่นจะพัฒนา ย่าสุภาพอีกค่ะ เพิ่นจะพัฒนาน้องไปในทิศทางไหนนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องจะดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้น้องคำหล้าลำละครเนาะ ค่ะ กำลังใจนะคะ เชียร์สนับสนุนกันต่อไป FC ที่น่ารักของเพชรลำเพลินทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ยายตุ้มก็จะจบคลิปที่ผลงานของน้องเมื่อคืนนะคะ ตัวอย่างผลงานของน้องหลายๆท่านก็คงจะได้ชมในหลายๆช่อง หรือว่าได้ชมในกลุ่มปิดแล้วนะคะ เมื่อคืน มื้อนี้ยายตุ้มก็จะมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอจบคลิปในวันนี้ ที่เพลงของน้องคำหล้าใน EP 2 เมื่อคืนนี้นะคะ ยายตุ้มก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ คุ้มครอง FC ยายตุ้มทุกๆท่านนะคะ ให้อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ชมคลิปน้องคำหล้าร้องเพลงค่ะ แล้วก็แค่นี้นะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
พบกับนะคะ พบกับลูกสาว คนล่าสุดพี่น้องเฮา เสียงสาวจากภาคใต้พี่น้อง น้องคำหล้า ลำละครเพชรลำเพลินจ้า
น้องฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สะหวันนะเขต มาเพชรลำเพลิน สะออนแฟนเชียร์ ซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกิน น้ำตาสิไหลยามได้ออกเดินบนเพชรลำเพลิน แฟนเอิ้นคำหล้า
สวดสวดน้อง
สบายดีพี่น้อง ยืนไปซ้ายละมาจอง มองไปมาใกล้สิค่ำ ยามหัวแลงว่าสิเห็นหน้าอ้าย ละโงโค้งละเต้ามา โซ่เพิ่นนา ผู้เพิ่นลงไปเอากา ก็มาฮอดเฮือนหมู่ ผู้เพิ่นไปหาปลา ก็เต้ามาดอเบิดแล้ว บาดว่าอ้ายนี่นะ เธอไปแซ่นอลงลม ตกสนมคนหลวง จึงบ่กล้าฮอดส่งข่าว โอ้ย ปล่อยให้น้องนอนหน วเศร้าหัวใจอยู่บ่แล้ว คอยอายแม่ละเต่ามาโอ้ยโอ้ยเดซายเอ้ย ทักทายสบายดีน้องกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
จวด
คอยอายหลายปีบ่เห็นมีข่าวข่าวส่งมา ลืมแล้วบ่คำว่าหัวจา ลืมแล้วบ่คำว่าหัวจา ลืมสัญญาที่เคยสาบาน ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายและฟังไทยถึงสาวให้บอกมานำเฮือหางยาวพบจดหมายและกินใจสาวลาวกินหอแต่เจ้าแล้วผู้บ่าวฟังไทย งานไหว้พระธาตุพนมไอพาเดินส้มตัวสาวเล่าอิ่มใจ จากวันนั้นแหละคิดฮอดบ่ไหวได้แต่พันแหละคิดฮอดเบาไทยอย่าเดยันใจไอสิเริ่มสาวลาว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับมาไล่น้ำใจเนาะค่ะ ลมวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเปิดลำโพงโคตรลงไหลลงยาวยาวยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักเศร้าเล่าแล้วไปยังสาวไทย แม่ไอ้ลาบ่ได้ ลูกสะใภ้เต้นกินลำกินน้ำศักดิ์ศรีต้อยตำจำเนี่ยนะเพิ่นศักดิ์ศรีนะบ่มีค่าพอ แห่งอุกแห่งเหงา อุกอังเอาหัวใจเอเล่ลอ หากปานใส่ขาดก็ลอ มีแต่ความท้อกับชีวิตหลายวัน เมื่อได้โซ่เข้าคายศรัทธาจางหลายได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวที ลำไส้ดนตรีส่งเสียงขับขาน ฝากหวนกำเกินเห็นคณะอื่นเพิ่นขี่รถผ่านความรู้สึกอยากเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านหากตกหัวใจ บ่ ลามา มันก็พอสำนี ออกหน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวที มากินแต่เกิบไปยืมเกิบหมู่ใส่ ใต้เวหาคือหม่องอาศัย หลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน ใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวที ปัญหาโจมตี ขออย่าต่อเนื่องฟินแลนด์ เมื่อใดหัวใจอูขาดแคลน กับกองบ่แม่น ก็ต้องขออภัย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับมาลัยน้ำใจเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย
อุ้ย มาม่วนแท้เนาะ